ເດີ ກິນຄໍລາເຈນກ່ອນນອນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ໄປຫຼິ້ນເມິດມື້ ໜ້າຈົນຊ້ຳແລ້ວ ກິນຄໍລາເຈນປະສົມນົມເນາະ ປະສົມນົມ ກິນຄໍລາເຈນກັບນົມແລ້ວນອນ ມາ ຈອກຈອກ เด็กเอาจอกมาหน่อย กรีดให้หน่อยสิ ເນາະ ນົມເນາະ ໃຜຢາກປະສົມກັບຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ຄໍລາເຈນເນາະເນາະ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງວ່າກິນກັບນົມ ກິນກັບນ້ຳລ້າ ກິນກັບຂອງອາຫານອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ສູຄືໝົດໄວແທ້ວະ จวดจวด นี่เด้อ อันนี้คือนม นี่ข้างในก็จะเป็นจังซี่เนาะ มีถุงสีขาว แล้วก็มีบ่วง นี่เนาะ กินมื้อละหนึ่งบ่วงนี้ หรือเป็นไผสิเร่งอันนั้นก็กินเช้าแลงมื้อละบ่วงนี่เนาะ มันสิมีบ่วงให้ตักในถุงนี้ นี่จ้า แล้วก็ขลุ่น อยากกินไวต้องขลุ่นหรือว่า ถ้าเฮาบ่อยากอันขลุ่นก็มันก็ละลายเองได้เนาะ แต่ว่าเฮาอยากให้มันอันนั้น อยากให้มันละลายไวเฮาก็กินไวนะ ตื่นมาหน้าใสติ้ง อย่าง นมใส่ ชั่วแซ่บ โชว์หน่อยสิ บ๊ายบาย อย่าลืมกินก่อนนอนเด้อ